วันนี้เรามาเขี่ยหินนะคะ ลงหินลงทราย นี่รอบๆตลาดนัดของเรานะคะ โอ้ อันนี้ทำใหม่แล้วหลังคา เหลืออันนี้ อันนี้พังนะคะ <laughs> ยังซ่อมไม่เสร็จ ยังไม่มีใครมาซ่อมเลย อันนู้นเป็นหลังคาส่วนที่พังไป นี่เป็นร้าน นี่ค่ะ นี่เราก็นำหินมาเทนะคะ น้องลงไม่ปิดประตูคะ
เปิดแล้ว
ไปปิดประตูเลย ลงจากรถต้องปิดประตูด้วย
ป้า ป้า ลืม
เอาไปเลย นู่นนู่นนู่น ไปยืนอยู่ตรงอื่น นี่นะคะ เวลาฝนตกมาเราก็จะได้ไม่เปื้อนค่ะ เอาเป็นแต่ตรงที่ตรงเดินได้ไหมอะ ตรงนี้ก็ใส่หมดเลยเหรอ
ไหน
ตรงนี้มันเป็นที่ร้าน ร้านไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่แต่ตรงที่เราเหยียบอะ
เรื่องของป้าป้า วันนี้เขาไปขายตลาดนัดที่ไหนเหรอ
วันนี้ก็มานี่แหละ วันนี้ก็ที่แก่งเสี้ยวนี่แหละ
ขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
จะมาก็มา นี่ค่ะ รอบๆตลาดของเรานะคะ อันนี้แต่เช้าอยู่เลยค่ะ วันนี้มีลงที่นี่นะคะ ก็เขาก็จะเริ่มสร้างเพิงก่อเพิงกันแล้วค่ะ มีหลังคา เวลาฝนตกมาก็จะได้ไม่เปื้อนนะคะ มีหลังคาก็สบายนิดนึง เย็นไม่ร้อน เย็นไปอีกแบบเลยค่ะ เมื่อวานนี้เอาไปลงที่กุกกระทอนค่ะ หลบ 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 หลบเลยค่ะ มันเป็นฝุ่นค่ะ ไปไกลๆนู่น ไปไกลๆก็ได้ค่ะ
มันรุนแรง
นี่ก็เอามาล็อกใหม่
หยุด
พอแล้ว โอเค แมงหวี่แมงวัน ดูอันนี้ ดูอันนี้เขาทำใหม่ เออ สวยดีนะ ต่ำกว่าเดิม ต่ำมากเลยค่ะทุกคน ต่ำสบายชิวๆไปเลย เห็นไหมคะ อันนั้นเป็นเศษสังกะสีนะคะ ที่มันพังไป อันนี้พอเขาทำ ก็มาทำใหม่ไปแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่มีใครทำเลย อันนี้ก็มีเป็นระเบียบ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นร้านขนมเค้กแม่แอ๋ว เล่นหิน วันนี้เราก็จะมาลงขายที่ตรงนี้กันนะคะทุกคน
ก้อนหินมันไม่เยอะ
ก็มันหนักเกินไง มันก็ไม่มาสิ หลบเลยค่ะลูก หลบนี้ หลบนี้
ปวดตามมา
เสร็จแล้วสบายจริงเชียว
หน้าร้านนี่
เอาละ เอาตรงนี้เนี่ย หน้าร้านตรงเธอเนี่ย ลูกค้าชอบมายืนตรงนี้อ่ะ แล้วก็ยืนพิงเสาด้วย
ยืนพิงเสา
เออ ยืนพิงเสา
แค่นี้เหรอ
เออ ยืนพิงเสารอเครป
โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า
ฝนตกมาจะบ่ได้เปื้อนเลย เปื้อนกัน
แล้วของการล่ะ แม่ แล้วของการล่ะ แม่
อะไรคะ
ของการอ่ะ
เอาแล้วแต่เขาสิคะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลย สูงมาก
เอาละ
เราไม่อยาก
ที่เหลือก็เอาไปใส่หลังบ้านเรา ไป
ยังไม่ไป นี่ไง
เอาละ ตรงนั้นมันเป็นตรงร้านวาง
นี่ ว้าว
น้องลบ
มึงวางตัว สูงขึ้นเยอะป่ะ
อันนี้ก้อนหินอะไรอ่ะ
มือ เสร็จแล้ว ไปกันเลยไหม
ออกเดินทางกลับบ้านกัน
ไป
เก็บที่ก่อน
อะไรคะ
โอ้ย งานเตรียมอยู่นะ
เก็บนี่ เราจะมาเดินตรงนี้
เดี๋ยวเอาของขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
ก่อนหิวน้ำ ขอบคุณ แม่กินน้ำไหม
ไม่ค่ะ ไปกินตรงนู้นเลยค่ะ ไม่ต้องมา
อ้าว
พังแล้ว
แม่จ๋า หนูอิ่มแล้ว
กลับไปนั่นแหละ ป้านี่ไป ป้าขนของมาแล้วเปื้อนมากเลย
ป้า ป้าเยี่ยมจริงเลย
น้ำแม่เรานี่แหละ นี่ นี่
ไป ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นไปด้วยดี
มา ขึ้นรถ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว
ไปขึ้นรถกันค่ะ จุ๊บมั่ว